เธอคือสาวงามที่น่าหลงใหล แต่ถ้าชายใดได้ขึ้นห้องกับเธอ จะไม่ได้กลับลงมาอีกเลย เลดด็อก นักเลงปากดีผู้ชอบอวดเบ่ง เดินเข้ามาตะโกนลั่นโรงน้ำชา คุยโม้ถึงสมบัติที่ปล้นมาได้ เสียงของเขาไปเข้าหูมาดามลอเลนเจ้าของร้าน เธอสวยสง่าและอันตราย แบบที่คนในเมืองรู้ดีว่าห้ามไว้ใจ ลอเลนยิ้มหวานเดินเข้ามาทักเลดและบอกว่า สนใจชาดีๆสักแก้วไหม มีห้อง วี ไอ พี ชั้นบน พูดคุยสบายไม่มีใครรบกวน เลดก็ว่าเออดีเหมือนกัน พอขึ้นไปถึง ลอเลนยื่นแก้วชาให้พูดหวานเหมือนน้ำผึ้งหยด แต่ทันทีที่เลดเผลอ เธอก็ยิงเปรี้ยง แล้วให้ลูกน้องปล้นสมบัติของมัน แล้วหิ้วศพไปโยนทิ้งในเหมืองแบบไม่สะทกสะท้าน วันต่อมาโจนาเฮกมือปราบสายเถื่อนโผล่มา พร้อมประกาศตามล่าค่าหัวของเลด ห้าพัน เหรียญ เขาแวะโรงน้ำชาถามหาข่าว แต่บาร์เทนเดอร์ก็ทำเนียนไม่รู้ไม่เห็น โชคดีมีพนักงานสาวใจดีแอบกระซิบบอกให้ว่า ถ้าจะหาคนหายต้องเริ่มที่มาดามลอเลน เพราะคนที่ได้ขึ้นห้อง วี ไอ พี กับเธอ มักจะไม่ได้ลงมาอีกเลย โจนายิ้มมุมปากวางแผนล่อเป้าเลี้ยงน้ำชาให้ทั้งร้าน แล้วลอเลนก็ลงมาทันที ทั้งคู่เดินขึ้นห้องด้วยกัน แต่คราวนี้ลอเลนยิงพลาด เฮกซ์หลบได้ทัน แล้วจัดการลูกน้องของเธอเรียก เขาบังคับให้ลอเลนพาไปหาเลส ซึ่งเธอก็พาไปที่เมืองร้างสุดหลอน เฮกซ์ลงไปในปล่องเหมือง และเจอศพเลสจริงๆ ลอเลนคว้ามีดมาแทง เฮกซ์หันมาสวนหมัดเดียวจอด แล้วลากศพขึ้นมา พอขึ้นถึงปากหลุม ลอเลนก็ฟื้นขึ้นมาอ้อนขอชีวิต เราร่วมมือกันได้นะ แต่เฮกซ์หันกลับมาพูดนิ่งๆว่าไม่ต้องห่วง เธอจะมีเพื่อนเยอะเลยข้างล่างน่ะ ก่อนจะตัดเชือกทิ้งให้ลอเลนติดอยู่กับผลงานของตัวเองในความมืดมิด